ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้พี่NamDaengด้วยนะครับ กดปุ่มสีแดงๆจิ้มเข้าไปเลย แล้วก็กดกระดิ่งพี่ stream ไม่พลาด stream พี่นะครับ เวลาแจกของเองจะได้มาทันเดอร์ ไปดูคลิปกัน ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม Roblox พี่NamDaengขอแนะนำร้านชานมหวานเย็นเย็นเย็นมีทั้งบริการกด game pass map อื่นๆ อีกมากมาย เช่น Blox Fruits Fighter Warrior และอื่นๆอีกมากมาย และยังรับเติม Robux ไอ ดี pass แท้ ราคาโคตรประหยัดก็ก่อนเติมทำเมลแดงก่อนนะครับ เพื่อความรวดเร็วของท่านนั่นเอง ก็ลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับ ไปจัดกันเลย Let's go โอเคครับผมก็กราบสวัสดีน้องๆ หนูๆทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง NamDaeng นะครับ วันนี้เราก็อยู่เกม map วิ่งอีกเช่นเคยนะครับ อี พี ที่สองจากอาคราวเดิมที่แล้วนะครับ พี่เพิ่งเล่นนะ map วิ่งนะครับ ก็คลิปเมื่อวานนะครับผมที่พี่ลงนะครับ ก็วันนี้พี่ก็จะมาสอนปลดล็อกนะครับ ไปด่านเนี่ยด่านงูเนี่ยไอการแข่งขันเนี่ยว่าความเร็วมันต้องเท่าไหร่ แล้วก็การเริ่มต้นทำยังไงให้มันอัพได้นะครับ อันนี้เห็นไหมการเริ่มต้นคือเราก็ต้องกดกดคลิกคลิกคลิกนะครับมาถึงจะอัพนะ คือเราต้องกดคลิกเท่านั้นนะถึงจะเพิ่มนะครับมันถึงจะเพิ่มนะ ก็คือแบบนี้มีการ trade กันได้นะครับ การ trade คือต้องปลดล็อกอันนี้ได้นะครับ เป็นหัวข้อเริ่มต้นอ่ะ ตอนแรกมันจะเป็นบูมหรอหรือสักอย่างอ่ะ ถ้าปลดล็อกบูมเสร็จปุ๊บมันจะเป็นเริ่มต้น เราถึงจะ trade ได้นะครับ ทุกคนเห็นไหม trade กับเพื่อนได้นะครับ แล้วก็ขอตรงขอตัวเฮ้ยอันนี้น้องตอมนะครับ น้องตอม น้องตอมขอเฮ้ย เฮ้ย โอ้ น้องตอมเขาให้ตัวพี่ โอ้ damage เป็นแสนเลย ตัว mythic เหรออุ้ยตอมเขาให้แสนนึงเลยอะ damage damage วิ่งแสนเลยนะทุกคน เดี๋ยวพี่จะมาบอกก่อนนะ ไอ้ปลดล็อกหัวงูด่าเป็นหัวงูอ่ะ คือเราต้องใช้ความเร็วอยู่ที่ประมาณหมื่นสี่หมื่นห้าความเร็วตรงนี้นะครับ ทุกคน คือเราต้องแบบหาตัวดีๆ หรือว่าขอเพื่อนน่ะ ถ้าจะขอเพื่อนต้องปลดล็อก trade ก่อนนะ อ่า เริ่มแรกมันจะเป็นบูมบูทบูทบูมอะไรสักอย่างจำไม่ได้นะทุกคน ถ้าปลดล็อกอ่าบูมเสร็จก็เป็นหัวข้อเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ trade กับเพื่อนได้นั่นเองครับทุกคน ก็ความเร็วอยู่ที่หมื่นสี่หมื่นห้านะครับ จะปลดล็อกอ่าอ่าไปด่านงูได้นะครับทุกคน เดี๋ยวพี่ ให้ดูนะ เดี๋ยวพี่ปลดล็อกเลยดีกว่าไป อ่าใส่ตัวที่ดีที่สุดไปเลย ความเร็วพี่อยู่ที่สองแสนแล้วทุกคน รอพี่ขึ้นช้าเลยเห็นไหมอ่า พี่ปลดล็อกแล้ว เป้ง อันนี้คือปลดล็อกนะครับเห็นไหมปลดล็อกเป็นหัวงูแล้วเป็นด่านมังกรหรือหัวงูวะ <laughs> พี่พูดว่าไงดีวะ เออ ปลดล็อกแล้วนะทุกคน อันนี้พี่ปลดล็อกแล้ว เออเป็นด่านดราก้อนบอลเหรอ ต่อไปก็ปลดล็อกไอ้ที่เป็นรูปคล้ายๆอ่าวันพีซนะครับ เป็นคลื่นทะเลนะทุกคน ต่อไปนะครับ ก็ยี่สิบสามวินะครับ เราก็ต้องปลดล็อกให้ได้นะครับ คือการปลดล็อกพวกด่านเนี่ย คือเราต้องวิ่งเข้าเส้นชัยให้นี่นะให้ครบอะเนี่ย ให้ถึงเนี่ยสีม่วงอ่ะแปดพันสองไอ้แปดพันสามนะครับไอ้ ด่านต่อไปก็แปดพันสามนะครับทุกคนเราก็ต้องวิ่งปลดล็อกให้ได้ก็คือเราขอตัวเพื่อนอะเอาง่ายๆอ่ะขอตัวเพื่อนอ่ะพยายามทำให้ได้หัวข้อไอ้เนี่ยเริ่มต้นอ่ะแล้วก็ trade ได้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็วิ่งนี่ว่าจะปลดล็อกได้หรือเปล่านะทุกคนแบบคลิกอู้ คลิกเรื่อยๆเลยโอ้โหคลิกเป็นร้อยเลยทุกคน หัวงูอันนี้หัวงูนะครับ เรียบร้อยปลดแล้วทุกคน <laughs> ปลดด่านแล้วเร็วปะไม่เร็วได้ไงอะขอตัวเพื่อนนะทุกคน <laughs> ปลดล็อกด่านต่อไปครับด่านลูฟี่นะครับผม อันนี้ด่านต่อไปก็อ่าด่านไททันนะทุกคนก็โอ้โหใช้ความเร็วอยู่ที่หกแสนน่ะ โอ้ my god หกแสนเลยนะครับสุ่มไข่ทีสองแสนกว่าเลยนะไอ้สองล้านกว่าเลยนะทุกคน วันพีซนะครับหืม โคตรเท่เลยอ่ะอยากสุ่มอยู่ทุกคนเตรียมตัวพร้อมไป จะผ่านได้หรือไม่นะครับจะผ่านได้หรือไม่ ว้าวได้ทีเป็นแสนเลยนะอ่าดาวกระจายเป็นแสนเลยดูดิหนึ่ง เอ็ม แล้ว <laughs> ได้เป็น เอ็ม แล้วอ่ะคือโคตรโหดอะครับเพิ่งเล่นประมาณไม่กี่ชั่วโมงนะครับก็เอ้ยไม่ถึงอ่าไม่ถึงชั่วโมงเลยจะบอกว่าปลดได้ทุกคน ไปปลดด่านไททันเลยไหมเนี่ย บ้าน่ะ เฮ้ยอย่าบอกนะทันทันเฉยทุกคน จะปลดด่านไปด่านไททันแล้วอีกสิบเจ็ดวิจะทันหรือเปล่า สิบสี่สิบสามสิบสองสิบทันเฉียวฉูดเลยทันแน่นอนครับทุกคน ทันเลย ไปด่านไททันแล้วทุกคน <laughs> ปลดล็อกอย่างไวด้วยเซตนี้ <laughs> ด้วยเซตนี้โอ้โหโคตรดีอะทุกคนปลดล็อกด่านต่อไปแล้วก็คือด่านไททันนะครับทุกคนถ้าน้องๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่สรุปคร่าวๆก่อนนะครับว่าการปลดด่านนี้คือเราต้องวิ่งให้ผ่านนะครับตั้งแต่ไอเนี่ยไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรสีม่วงเหรออ่า ที่วิ่งสีม่วงเนี่ยคือถ้าเราถึงอันสุดท้ายแล้วก็จะปลดด่านไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าอยากปลดด่านเร็วๆก็คือการเทรดนะครับก็สามารถเทรดได้คือหัวข้อเริ่มต้นนะครับถึงจะเป็นเทรดได้นะครับคือเราก็พยายามนะกันพยายามให้กด กดคลิกคลิกคลิกอะก่อนมันจะวิ่งอะมันจะให้คลิกคลิกคลิกนะครับตรงนั้นนั่นแหละคือมันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์การเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับมันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะทุกคนก็มีประมาณนี้นะคร่าวๆของคลิปนี้นะครับก็บ๊ายบายครับ see you ครับบ๊ายบาย
เรื่องความรักก็ไม่เคยสมหวังไม่ต่างอะไรจากโรมิโอที่คิดไว้ก็นึกว่ามันจะดีสุดท้ายมันก็พังเหมือนโดมิโนแค่อยากให้เธอพูดความจริงไม่อยากให้จมูกยาวเหมือนพินอคคิโอทุกวันนี้ก็ยังลืมเธอไม่ได้ต่อให้ smoke weed จนครบกิโลอ้าวใจมันยังร้องตะโกนในตอนที่เธอได้หนีไป ตอนนั้นเราทั้งคู่ต่างไม่ยอมใจมันยังคงรักสัก